ทำหมันสัตว์เลี้ยงดียังไงทำไมถึงควรทำวันนี้เรามาถามหมอติ๊กไปพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อสัตวแพทย์หญิงกนกพันธ์โชติกวณิชนะคะ เป็นสัตวแพทย์ประจำที่โรงพยาบาลสัตว์ตลิ่งชันค่ะ
ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำหมันในสัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้าง
บางคนคิดว่าการที่เลี้ยงสุนัขตัวเดียวนะคะ อาจจะแบบไม่ได้อยากให้ท้องก็ไม่จำเป็นต้องทำหมันนะคะ อันนี้ก็คืออาจจะมีผลในระยะยาวก็คือตอนสุนัขอายุเยอะไปนะคะ ถ้าอายุเยอะก็คือแก่เนาะ ก็อาจจะหนึ่งตัวเมียมีความเสี่ยงในการเกิดมดลูกอักเสบและมะเร็งเต้านม ส่วนตัวผู้ก็อาจจะทำให้เกิดพวกภาวะต่อมลูกหมากโต เป็นไส้เลื่อนก้นอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วงอายุไหนที่เหมาะกับการทำหมัน
ช่วงอายุที่เหมาะกับการทำหมันจริงๆเราก็ได้ตั้งแต่ 5 เดือนขึ้นไปเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์พันธุ์ของแต่ละตัวด้วยนะคะ ซึ่งหมอจะเป็นผู้พิจารณาอีกทีหนึ่งค่ะ
การทำหมันให้สัตว์ดียังไงช่วยเรื่องอะไรบ้าง
หนึ่งก็คือเป็นการควบคุมกำเนิดควบคุมประชากรนะคะ อย่างที่สองก็คือลดความเสี่ยงในการเกิดพวกถ้าทำหมันตั้งแต่อายุน้อยตั้งแต่ก่อนในตัวเมียนะคะ ก่อนมีประจำเดือนครั้งแรกเนี่ยจะลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมนะคะเราก็ไม่ให้เป็นมดลูกอักเสบ ส่วนตัวผู้ก็ จะ ไม่ทำให้เกิดภาวะพวกต่อมลูกหมากโตแล้วก็ไส้เลื่อนก้นนะคะ ถ้าเป็นสุนัขที่ดุนะคะ อาจจะลดพฤติกรรมการก้าวร้าวที่เกิดจากฮอร์โมนเพศได้นะคะ
ใช้วิธีอะไรในการทำหมัน
ในการทำหมันก็จะเป็นวิธีการผ่าตัดนะคะถ้าเป็นตัวเมียก็คือเปิดผ่าหน้าท้อง เอามดลูกและรังไข่ออกทั้งหมดนะคะ สุนัขและแมวก็จะไม่มีการเป็นสัดอีกนะคะ ส่วนตัวผู้ก็จะเป็นการเอาเฉพาะ ลูกอัณฑะออกนะคะ ไม่ได้เอาถุงอัณฑะออกนะ
มีผลข้างเคียงที่อันตรายไหม
ผลข้างเคียงในเรื่องของการทำหมันนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือ เราจะต้องมีการตรวจเลือดดูความพร้อมในการผ่าตัดในการวางยาสลบของสุนัขและแมวก่อนที่จะทำหมันนะคะ ถ้าสมมติว่าผลเลือดน้องไม่ผ่านก็จะไม่พิจารณาทำหรือว่าร่างกายน้องไม่พร้อมเช่น มีปัญหาอย่างอื่น เราก็ต้องรักษาให้โรคระบบนั้นๆหายก่อนแล้วถึงจะพิจารณาทำหมันนะคะ
ได้คำตอบครบถ้วน ขอบคุณค่ะคุณหมอติ๊กไว้จะพาน้องหมาไปทำหมันที่โรงพยาบาลสัตว์ตลิ่งชันนะคะ เพราะที่นี่มีแพทย์ที่มีความชำนาญ ห้องผ่าตัดที่ปลอดเชื้อเครื่องมือผ่าตัดครบครันและทำการตรวจเลือดก่อนผ่าตัดเพื่อป้องกันการเกิดปัจจัยเสี่ยงที่สามารถทำร้ายชีวิตสัตว์เลี้ยงของเราได้